กับสถานการณ์นะครับที่มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้านะครับ เราจะหักหลบยังไง เราจะกะระยะยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับหลบสิ่งกีดขวางหลบอุปสรรคด้านหน้าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะ วันนี้จะเป็นเคสตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจกระบวนการในการหักหลบนะครับในการกะระยะนะครับ ว่าเราจะหมุนพวงมาลัยยังไงหักหลบยังไงกะระยะยังไงนะครับนะครับ เพื่อนอยากดูแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับสอนว่า ถ้ามีสิ่งกีดขวางนะครับ ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยนะครับ เราจะ หมุนพวงมาลัยยังไงนะครับ เริ่มต้นด้วยฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เมื่อมีสิ่งกีดขวางนะครับ เลย กึ่งกลางของคอนโซลมาทางฝั่งขวา นั่นหมายความว่าถ้าเราวิ่งตรงไปปุ๊บเราชนแน่นอนครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการหมุนออกขวานะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ เพื่อหลบสิ่งกีดขวางทางฝั่งซ้ายนะครับ เราจะออกทางขวานะครับ วิธีการกะระยะเรากะยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราใส่เกียร์เดินหน้าก่อนนะครับตึ๊บตึ๊บนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เกียร์ D นะครับ เราก็เดินหน้าไปครับนะครับ เดินหน้าไปปุ๊บนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับเวลาเราขับรถเดินหน้าไปใช่ไหมครับ ให้นะครับช่องว่างระหว่างฝากระโปรงนะครับ หรือ ขอบกระจกสีดำเนี่ยนะครับ ก่อนถึงสิ่งกีดขวางนะครับ ประมาณนี้นะครับ นิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อถึงระยะประมาณนี้เราก็หักพวงมาลัยไปทางขวาครับนะครับ หักโดยให้นะครับ จุดกึ่งกลางนะครับ เลย สิ่งกีดขวางมานะครับ เลยสิ่งกีดขวางมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆนะครับเราหักขวาครับปุ๊บก็หักครับหักมาปุ๊บนะครับหักแล้วก็ปล่อยรถไหลไปครับนะครับ เมื่อสิ่งกีดขวางนะครับเมื่อจุดกึ่งกลางนะครับ เลยสิ่งกีดขวางมาแล้วนะครับ เลยมาก็เลยมาประมาณหนึ่งนะครับ เลยมาประมาณหนึ่งปุ๊บนะครับ พอเลยมาประมาณหนึ่งปุ๊บนะครับ เราคืนล้อตรงครับนะครับ คืนล้อตรงไม่พอครับนะครับ เราต้องบิดซ้ายด้วยนะครับ พร้อมกับบิดซ้ายด้วยนะปุ๊บนะครับ บิดซ้ายคืนนะครับ คืนปุ๊บนะครับ พอคืนเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาคืนล้อตรงนะครับ พอคืนล้อตรงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับจุดกึ่งกลางของเรานะครับ เลยฝั่งซ้ายมาแล้วนะครับนะครับ จุดกึ่งกลางของเรานะครับ เลยสิ่งกีดขวางฝั่งซ้ายมาแล้วนะครับ เราก็ขับตรงไปได้เลยนะพี่ตั้มขับตรงไปได้เลยเหรอ มันจะไม่ชนเหรอนะครับ สิ่งกีดขวางมันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วครับไม่ชนแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับเราขับตรงไปครับนะครับ ขับตรงไปปุ๊บนะครับ โอ้โห มองไม่เห็นเลยนะครับ อุ้ยเสียวจังเลยพี่ตั้มนะครับ กลัวจะชนจังเลยกลัวจะครูดจังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะชนเราจะครูดไหมนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เมื่อเราขับตรงไปปุ๊บนะครับ เราเลยมาปุ๊บนะครับ เราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยปุ๊บเดี๋ยวผมซูมให้ดูปุ๊บเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่า นี่ครับ ช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับสิ่งกีดขวางห่างประมาณนี้นะเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ เอาจุดศูนย์กลางของคอนโซลนะครับนี่ครับ จุดกึ่งกลางของคอนโซลนะครับ หลบเบี่ยงมาทางขวานะครับของ สิ่งกีดขวางนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้นะ นะครับเมื่อเราขับตรงไปปุ๊บนี่ครับช่องว่างระหว่างรถเรากับสิ่งกีดขวางก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยครับให้เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางนะครับเราก็ ใช้วิธีนี้นะครับในการหลบสิ่งกีดขวางนะครับ ครับผม เราใช้จุดกึ่งกลางของคอนโซลนะถ้าวัตถุนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับเราก็ใช้จุดกึ่งกลางของคอนโซลแล้วนะเราแบ่งครึ่งเลยนะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับเส้นตรงกลางนะครับแล้วถ้าวัตถุนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ เราก็ต้องใช้จุดกึ่งกลางในการกะระยะนะครับเราก็เอาจุดกึ่งกลางนะครับเบี่ยงหลบวัตถุมานะครับให้พ้นวัตถุนะครับเมื่อพ้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ หมุนพวงมาลัยนะครับคืนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะมี4 step นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องพวงมาลัยอีกทีนึงแต่ตอนนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะหลบสิ่งกีดขวางยังไงนะทีนี้นะครับเมื่อสิ่งกีดขวางฝั่งซ้ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสิ่งกีดขวางฝั่งขวาครับว่าเราจะทำยังไงเราจะกะยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับทีนี้นะครับสิ่งกีดขวางนะครับทางฝั่งขวานะครับเราจะหลบไปฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับสิ่งกีดขวางนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ทางฝั่งขวานะครับอยู่ทางฝั่งขวานะครับ แต่ทีนี้นะครับสิ่งกีดขวางเนี่ยมันเลยฐานเสา A มานะครับนี่นะครับแสดงว่าเราต้องหลบออกซ้ายให้ได้นะครับวิธีการกะระยะนะครับเราก็ใช้ฐานเสา A นะครับเบี่ยงหลบออกมาปุ๊บนะครับให้ฐานเสา A นะครับเลยวัตถุนะครับเลยวัตถุ เมื่อเลยวัตถุเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เบี่ยงออกซ้ายแล้วเราก็ตรงไปนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์จริงกันครับนะครับเราขับตรงไปก่อนนะครับ ใส่เกียร์ D ปุ๊บนะครับแล้วก็ขับตรงไปครับนะครับขับตรงไปนะครับขับตรงไปปุ๊บนะครับขับตรงไปเสร็จแล้วนะครับเราก็กะระยะนะครับให้นะครับรถเรานะครับ ให้รถเรานะครับก่อนถึงนะครับให้รถเราก่อนถึงวัตถุประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับช่องว่างประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายครับเพื่อให้นะครับ เพื่อให้ฐานเสา A ของเรานะครับ พ้นนะครับพ้นออกมาปุ๊บนะครับเราหมุนซ้ายให้หมดเลยครับหมุนซ้ายปุ๊บหมุนซ้ายไปนะครับหมุนซ้ายไปอาจจะครึ่งรอบหรือรอบครึ่งแล้วแต่นะครับนี่ครับเมื่อฐานเสา A นะครับเลยอุปสรรคหรือสิ่งกีดขวางมานะปั๊บนะครับพอเลยมาปุ๊บนะครับ พอตัวเสา A นี่บังสิ่งของเรียบร้อยนะครับเราก็หมุนขวาครับคืนนะครับคืนล้อตรงนะครับคืนล้อตรงไม่พอครับเราต้องหมุนขวาเพิ่มอีกนะครับหมุนขวาเพิ่มปุ๊บพอรถตรงกับถนนปุ๊บเราก็คืนล้อตรงครับนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับระยะห่างนะประมาณนี้เลยนะ นะครับเดี๋ยวผมลดกระจกให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับจากรถเรานะครับนี่ครับมีระยะห่างประมาณนี้เลยนะครับ นะครับนี่ครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกมองข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกระจกมองข้างว่าระยะห่างประมาณไหนนะเราดูกระจกมองข้างนะครับ ปึ๊บ ปั๊บนะครับเพื่อนเห็นไหมเอ่ยนะครับนี่ครับจากระยะนะครับ จากระยะนะครับ ตัวถังของเรากับวัตถุนะครับห่างประมาณนี้เลยนะ นะครับห่างประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถเบี่ยงหลบได้อย่างสบายๆนะสามารถหลบมาได้เลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวชนนะครับนี่แหละครับนี่ก็คือการ หมุนพวงมาลัยนะครับออกฝั่งซ้ายเพื่อหลบสิ่งกีดขวาง หรืออุปสรรคทางฝั่งขวานะครับโดยใช้นะครับนี่ครับฐานเสา A นะครับ ฐานเสา A ในการหลบนะในการกะระยะนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ฐานเสา A นะครับ ก็จะใช้กะระยะในการหลบสิ่งกีดขวางฝั่งขวานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับจำไว้เป็นแนวทางนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเจออุปสรรคเจอสิ่งกีดขวาง เจอกล่องเจออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งขวานะครับเราก็ใช้ฐานเสา A นะครับในการกะระยะนะครับว่าวัตถุสิ่งของที่เราจะหักหลบเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ฐานเสา A นะครับเป็นตัวกำหนดนะครับให้พ้นสิ่งกีดขวางนะครับเมื่อฐานเสา A นะครับพ้นสิ่งกีดขวางเราก็คืนล้อกลับมาให้รถเราตรงเหมือนเดิมนะอันนี้ก็คือทริคในการหลบอุปสรรคนะครับ สิ่งกีดขวางทางด้านฝั่งขวานะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ นะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ การหมุนพวงมาลัยครับจะมีอยู่4 step นะครับนะครับเมื่อเพื่อนๆขับรถมาปุ๊บนะครับ สมมติว่าวัตถุอยู่ทางฝั่งขวามือของเราใช่ไหมครับเราขับรถมาปุ๊บ step แรกนะครับเราขับมาปุ๊บเราหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายหน้ารถเราก็ออกไปทางซ้ายครับ step ที่2ครับเราคืนล้อตรงปุ๊บพอคืนล้อตรงเรียบร้อยปุ๊บแต่รถเรานะครับยังอยู่ฝั่งซ้ายอยู่นะยังหันหน้าไปฝั่งซ้ายอยู่นะครับแต่รถล้อเราตรงแล้วนะครับดังนั้นนะครับ step ที่3ครับเราหมุนขวาครับนะครับหมุนขวาเพื่อนะครับให้ล้อเรานะครับบิดไปทางขวานะครับเพื่อดึงหน้ารถกลับมานะครับเราหมุนขวาเสร็จแล้วนะครับปุ๊บ รถก็เหวี่ยงนะครับด้านหน้าเหวี่ยงมาปุ๊บนะครับปุ๊บพอมาตรงกับถนนเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเราก็หมุนซ้ายนะครับคืนล้อตรงนะครับ นะครับนี่คือการ หมุนพวงมาลัยนะครับ step มีอยู่4 step นะครับในการหมุนพวงมาลัยนะครับให้เพื่อนๆจำให้ขึ้นใจเลยนะครับมี4 step นะครับหมุนซ้ายคืนล้อตรงหมุนขวาคืนล้อตรงปุ๊บนี่คือสิ่งกีดขวางอยู่ทางฝั่งขวานะ และทีนี้นะครับสิ่งกีดขวางเมื่ออยู่ฝั่งซ้ายล่ะนะครับ ใช้4 step เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ทำสับกันเท่านั้นเองนะครับ วัตถุฝั่งซ้ายนะครับเราก็ต้องหมุนขวานะเราหมุนขวาปุ๊บคืนล้อตรง หมุนซ้ายปุ๊บคืนล้อตรงนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือหมุนขวาปุ๊บนะครับเอาหน้ารถนะครับเอาล้อรถนะครับหมุนไปทางขวาปุ๊บนะครับ รถนะครับด้านหน้ารถก็กวาดนะครับด้านรถกวาดปุ๊บออกไปทางขวานะครับเราก็คือล้อตรงปุ๊บ ล้อก็ตรงกับรถเรียบร้อยแต่หน้ารถเราออกแต่หน้ารถเรานะครับเฉียงออกทางขวานะครับดังนั้นเราก็ต้องดึงหน้ารถกลับมานะครับด้วยการหมุนไปทางซ้ายนะครับหมุนไปทางซ้ายปุ๊บนะล้อเราก็บิดไปทางซ้ายนะครับทีนี้หน้ารถมันก็ต้องบิดไปตามล้อมันก็ เฉมาตามล้อปุ๊บนะครับพอเฉมาตามล้อนะครับ รถเราตรง กับถนนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ล้อเรานะครับยังออกซ้ายอยู่ดังนั้นเราต้องคืนล้อตรงปุ๊บ เมื่อคืนล้อตรงเรียบร้อยปุ๊บเราก็กลับมา position เดิมนะครับนะครับทีนี้นะครับเราก็จะขับตรงไปได้เลยนะครับนี่ก็คือการหักหลบสิ่งกีดขวางหรือหักหลบอุปสรรคนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะมีการใช้พวงมาลัยนะครับ4 step ในการหมุนนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางในการหักหลบอุปสรรคนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงตรงไหนนะครับสงสัยเอ๊ะขั้นตอนนี้อะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมทวนให้เพื่อนๆเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะครับทั้งการกะระยะแล้วก็การหมุนพวงมาลัยนะครับการกะระยะนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วละครับก็คือฝั่งซ้ายนะครับถ้าวัตถุนะครับอยู่ฝั่งซ้ายเราก็ใช้จุดศูนย์กลางของคอนโซลนะครับในการกะระยะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าตรงกลางกะประมาณไหนก็เอากะคร่าวๆเอาก็ได้ครับอาจจะใช้ ตรง ก้านปัดน้ำฝนก็ได้ที่เราแบ่งครึ่งนะครับเราก็ต้องดูด้านหน้านะไม่ใช่คอนโซลกลางตรงที่เป็นเพดานหรือว่าตรง ที่เป็นเครื่องเสียงนี้ไม่ใช่นะครับต้องอยู่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าของกระจกเลยนะครับอยู่ใต้กระจกด้านหน้านู้นเลยนะครับอยู่แถวๆบริเวณ ใบปัดน้ำฝนนะเอาตรงส่วนนั้นนะครับตรงกลางนะครับเป็นตัววัดนะครับจุดที่เราจะ เป็นจุดสังเกตจะเป็นจุดที่อยู่ด้านหน้านะครับนะครับจุดด้านหน้านะครับก็คือใต้กระจกบานหน้านะครับตรงกลางเส้นแบ่งครึ่งไปปุ๊บเอาจุดนั้นเป็นจุด นะครับในการกะระยะนะครับเราไม่ใช้จุดกึ่งกลางที่อยู่บนคอนโซล นะครับเราไม่ใช้จุดกึ่งกลางที่เป็นกระจกมองข้างกระจกมองหลังนะครับเราไม่ใช้จุดกึ่งกลางที่เป็นแผงแอร์นะครับตรงนี้เราไม่ใช้นะครับเราจะใช้ด้านหน้านู้นนะครับใต้กระจกด้านหน้าแถวใบปัดน้ำฝนนะตรงนู้นต่างหากนะครับที่เป็นตัววัดระยะในการกะระยะนะครับถ้า ถอยหลังมาใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับเราใช้จุดกึ่งกลาง ตรงแถวแถวนู่นเลยนะครับแถวแถวที่เป็นใบปัดน้ำฝนใต้กระจก หน้ารถนะครับตรงส่วนนั้นนะครับในการกะระยะนะ นะครับเพื่อนๆอย่าจำสับสนนะไม่ใช่บอกว่าพี่ตั้มบอกแบ่งครึ่งกึ่งกลางปุ๊บเอากะเอาคอนโซลเลยนะครับกะตรงคันเกียร์เลยไม่ใช่นะครับไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะครับต้องใช้ด้านหน้านะครับอยู่แถวๆบริเวณก้านปัดน้ำฝนนะครับแบ่งครึ่งตรงกลางผ่ากลางรถเลยนะครับเราก็หาอะไรไป mark ไว้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นสติกเกอร์สีอะไรก็ได้ครับไปแปะไว้แถวนู้นนะใต้กระจกด้านหน้านู่นนะครับ ตรงส่วนนั้นแหละครับที่เราจะใช้เป็นตัวกะระยะนะครับทีนี้นะครับมาดูฝั่งขวาครับฝั่งขวานะครับมันอยู่ใกล้บริเวณของเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายเราก็ใช้ โคนเสา A ก็ได้ครับนะครับโคนเสา A ก็ได้ครับง่ายๆเลยใกล้ๆนะครับ position นี้นะครับ โอเคแล้วนะครับเท่าที่วัดมาน่าจะเป็น position ที่โอเคที่สุดแล้วในการกะระยะฝั่งขวานะครับ นะครับการกะระยะนะครับทางฝั่งซ้ายเราก็ให้จุดกึ่งกลางด้านหน้านะครับที่เรา mark ไว้นะครับใต้กระจกด้านหน้าแถวๆบริเวณใบปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับ ให้พ้นนะครับสิ่งกีดขวางนะถ้าเรามองไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่าเรา mark จุดไว้ปุ๊บสิ่งกีดขวางนะครับที่อยู่เลยทางฝั่งซ้ายมือไปเนี่ยนะครับ เราถือว่าผ่านหมดเลยนะ นะครับเราถือว่าผ่านแต่ก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับเผื่อไว้ด้วยนะเผื่อมีอุบัติเหตุรถมันเซมาของมันหล่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มีช่องว่างเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ก็เผื่อเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนฝั่งขวาล่ะนะครับฝั่งขวาเราก็ใช้ฐานเสา A นะครับ เลยมานะครับแบ่งโซนเลยนะครับถ้าฐานเสา A อยู่ทางฝั่งซ้ายของ วัตถุที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับใน position ที่เรานั่งอยู่นะครับเรามองไปปุ๊บเนี่ยนะครับเรามองไปปุ๊บเรากะกับฐานเสา A นะครับเมื่อกะแล้วว่าวัตถุที่อยู่นอกรถตรงถนนนู้นนะครับ มัน เลยเสาฐานเสา A ไปทางขวาเราผ่านแล้วนะครับถ้าสมมติว่ามันเลยมาทางฝั่งซ้ายนะครับมันข้ามเขตมานะครับแบ่งครึ่งที่เราแบ่งครึ่งของฐานเสา A นะครับมันเลยมาทางฝั่งซ้ายนะครับเราก็ หักนะครับซ้ายออกมานะครับโดยให้ฐานเสา A นะครับเรามองไปเลยนะให้ฐานเสา A นะครับมันเลยนะครับเลยวัตถุนั้นออกมาทางฝั่งซ้ายนะครับให้ได้นะครับเมื่อเลยมาแล้วปุ๊บเราก็ขับตรงไปนะครับ แสดงว่าถ้าวัตถุนั้นอยู่ทางฝั่งขวาของฐานเสา A ปุ๊บแสดงว่าเราผ่านแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับจำไปใช้นะครับลองทำไปใช้ดูนะครับ นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการหักหลบนะครับอุปสรรคนะครับที่เพื่อนๆนะครับใช้การกะระยะนะครับด้วยวิธีของผมนะครับนั่นก็คือถ้าฝั่งซ้ายเราก็ใช้จุดกึ่งกลางของคอนโซลนะครับก็คือคอนโซลเนี่ยเราก็ผ่าครึ่งเลยนะครับแบ่งเป็นส่วนซ้ายกับส่วนขวานะครับถ้าวัตถุนะครับอยู่ ด้านหน้านะครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายเราสามารถไปได้นะครับ แต่ถ้ามันเลยมาทางฝั่งขวาเราไปไม่ได้แล้วนะครับ และถ้าวัตถุนะครับอยู่ทางฝั่งขวาของมือเรานะครับ เราก็ใช้เสา A ในการกะระยะนะครับ ถ้าวัตถุนะครับเลยฐานเสา A มาทางฝั่งซ้ายนะครับ เราผ่านไม่ได้นะครับ เราก็ต้องหักหลบนะครับ ด้วยการหักหลบไปทางซ้ายนะครับ ด้วยการกะระยะนะครับโดยใช้ฐานเสา A นะครับในการเป็นตัววัดกับวัตถุที่บังอยู่นะครับ กับวัตถุอุปสรรคนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าเราใช้เสา A นะครับหลบนะครับหลบวัตถุอุปสรรคมาทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเสา A ของเรานะครับ เรามองด้วยตาเปล่านะครับ มองด้วย position ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ที่หลังพวงมาลัยนี้นะครับ เราเห็นว่าฐานเสา A ปุ๊บเลยวัตถุนั้นมาทางฝั่งซ้ายเรียบร้อยปุ๊บ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถผ่านไปได้นะอันนี้ก็เป็นวิธีนะครับแนวทางในการหักหลบนะครับ แล้วก็นะครับการหมุนพวงมาลัยนะครับ เราก็ไม่ใช่หมุนไปซ้ายไปขวานะครับ เราก็มีวิธี 4 step นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการหักหลบนะครับ สามารถใช้ทฤษฎีนี้นะครับ การหักพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ